สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เมื่อคำนั้นมีตัวสะกด ไปอ่านสะกดคำอักษรต่ำกันเลยค่ะนักเรียน งอ อะ บอ งับ หมางับขาน้อง ยอ อะ บอ ยับ น้องทำผ้ายับยู่ยี่ รอ อะ บอ รับ ตาจือใช้ตะกร้ารับลำไย ลอ อะ บอ ลับ แม่มีไฝในที่ลับ ที่ลับคือที่เปิดเผยไม่ได้ ที่ไม่ควรเปิดเผยนั่นเองนะคะ พอ อะ บอ พับ พี่พับผ้าใส่ตู้ คอ อะ บอ คับ น้องใส่เสื้อครับ นอ อะ บอ นับ น้องนับปูได้ห้าตัว งอ อะ ดอ งัด พ่องัดประตู รอ อะ ดอ รัด งูพันรัดตัวตาจือ ลอ อะ ดอ ลัด พ่อลัดเลาะไปในป่า ลัดก็คือทางลัดนะคะ ระยะทางนะคะ มันลัดนะคะ สมมติว่ามีทางอยู่สองเส้นนะคะ มันมีเส้นหนึ่งโค้งนะคะ เราก็จะไปทางลัด คือระยะก็จะใกล้เข้านั่นเอง ทางลัดนะคะ วอ อะ ดอ วัด ย่าไปวัด วัดคือที่ที่พระสงฆ์อยู่นะคะ พระสงฆ์กับแม่ชีอยู่นะคะ อยู่ที่วัดนะคะ ดังนั้น ย่าไปวัด หรือย่าไปทำบุญที่วัดก็ได้ มออะดอ มัด ปู่เอาไม้ไผ่มาสองมัด หรือแม่ซื้อดอกไม้มาสองมัด มัดเป็นกำๆ เป็นมัดๆ นั่นเองนะคะ พออะดอ พัด แม่ซื้อพัดสามอัน หรือพัดลมก็ได้นะคะ ทออะดอ ทัด น้องซื้อประทัดสี่ห่อ ประทัดจุดแล้วจะเสียงดังเลยนะคะ ประทัดจุดเวลานะคะ มีงานนะคะ อยู่ที่วัดหรือมีงาน เช่น งานบุญออกพรรษาก็จะมีการจุดประทัดเสียงดังเลยนะคะ ฟออะนอ ฟัน ย่าซื้อยาสีฟัน วออะนอ วัน ฉันไปโรงเรียน 2 วัน ฟออะงอ ฟัง ฉันเชื่อฟังครู เวลาคุณครูสอนนะคะ เชื่อฟังคุณครูอบรมสั่งสอน คออะงอ คัง ระฆัง พระตีระฆังค่ะ ระฆังเสียงดังเง่งง่างอยู่ที่วัดนะคะ หลวงพ่อตีระฆัง หรือพระตีระฆังนั่นเอง วออะงอ วัง แม่ว่าระวังหมาดุนะคะ ระวัง ซออะกอ ซัก ป้าซักผ้าให้ย่า พออะยอ ภัย พ่อว่าที่ป่ามีภัย ภัยคืออันตรายนั่นเองนะคะ หรือ พออะยอ ภัย ฉันให้อภัยพี่ ก็คือไม่ถือโทษโกรธอีกแล้ว ให้อภัยสิ่งที่ทำมา พี่อาจจะทำให้เราเสียใจ แต่เราไม่ถือโทษไม่โกรธ ให้อภัยยกโทษให้นั่นเอง ให้อภัย คนดีต้องรู้จักให้อภัยผู้อื่นนะคะ ลออะยอไล ฉันให้มาลัยแม่ เช่น ทำพวงมาลัยไว้ให้แม่ในวันแม่นะคะ เวลาวันแม่มาแสดงความรักต่อแม่ เราก็จะมีการทำพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มอบมาลัยนั้นให้แม่นั่นเองนะคะ วออะยอไว ยอยักษ์สะกดออกเสียงเหมือนนะคะ เหมือนผสมกับสระไอเลยนะลูกนะ นะคะ เช่น พออะยอไพ วออะยอไว ขออะยอไข สออะยอใส นะคะ อันนี้ วออะยอไว ฉันมีอายุเยาว์วัย ก็คือยังอายุยังน้อยๆ อยู่นั่นเองนะคะ หรือใช้กับคำว่าวัยรุ่น วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว ช่วงอายุนั่นเอง คำว่าวัยนะคะ นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะ จะได้เก่งๆ นะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ อย่าลืมนะคะ อ่านบ่อยๆ จะได้เก่งๆ ค่ะ